เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ Devas Natural เองนะครับก็เป็นผู้นำนะครับในเรื่องของ Workstation รวมไปถึงนะครับการ์ดจออย่าง NVIDIA Quadro นะครับสำหรับคนทำงานนั่นเองนะครับ แต่ในวันนี้ครับ Devas Natural เราได้ก้าวเข้าไปสู่โลกของการทำงานแบบ mobile นะครับกับ Mobile Workstation ในแบรนด์ MSI นั่นเองนะครับ เครื่องที่อยู่ตรงหน้าผมครับ Mobile Workstation ของแบรนด์ MSI ในรุ่น WT72 นะครับ 2OL นั่นเองนะครับ อยู่ตรงหน้าผมตัวนี้เลย มาดูตัวจริงกันนะครับว่าเจ้า Mobile Workstation เนี้ยมีความแตกต่างจากแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กทั่วๆไปยังไงทำไมถึงเป็น Mobile Workstation นะครับ ก่อนอื่นครับมาดูเรื่องของการออกแบบภายนอกก่อนนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ อันดับแรกเลยที่ต้องเห็นก่อนเลยก็คือโลโก้ของทาง MSI นั่นเองนะครับ รวมไปถึงโลโก้ของตัว Workstation ของทาง MSI เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นนะครับ เพราะว่าเครื่องที่แปะตาโลโก้ตัวนี้นะครับ Workstation แน่นอนครับว่ามีสเปคไม่ธรรมดาครับ แต่ก่อนจะไปดูสเปคกันเรามาดูกับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตัวเครื่องนะครับนี่ผมยกขึ้นมาก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักประมาณ 3.8 กิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่าสำหรับโน้ตบุ๊กก่อนอื่นครับต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดหน้าจอนะครับของเจ้าแล็ปท็อปตัวนี้นะครับก็มีขนาดหน้าจอประมาณ 17.3 นิ้วนะครับโดยที่มีน้ำหนักจาก 3.8 กิโลกรัมซึ่งเรียกได้ว่าน้ำหนักเนี่ยก็คือถือว่าพกพาได้นะครับพกพาได้คือสามารถนำไปทำงานในที่ต่างๆได้ แต่ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เป็นลักษณะ ultrabook ก็ต้องบอกว่าเจ้า WT72 ตัวนี้ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันก่อนเลยนะครับเรามาดูกันที่ด้านข้างก่อนเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามีพอร์ตUSB แน่นอนครับ USB 3.0 4 พอร์ตด้วยกันนะครับ กับพอร์ต Audio ต่างๆนะครับ รวมถึง Micro SD Reader นะครับ ก็คือการ Reader นั่นเองนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็คือมีพอร์ตเสียบไฟนะครับ AC นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต Gigabit LAN นะครับ ต่อมาครับ HDMI แน่นอนครับ เพื่อการต่อจอภายนอกนะครับ เพื่อสำหรับการทำงานกับจอใหญ่ๆ หรือว่าการ present ต่างๆนะครับ รวมไปถึง Mini Display Port นะครับถึง 2 พอร์ตนะครับ อีกด้านหนึ่งครับDVD Drive นะครับ และ USB 3.1 นะครับ ถึง 2 พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกกับแล็ปท็อปเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับ USB 3.1 นะครับ มาตรฐานใหม่ หลังจากที่เราได้ชมนะครับการออกแบบภายนอกไปแล้ว ต่อไปครับเป็นการออกแบบภายในนะครับของเจ้า WT72 ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนเลยครับ ขออธิบายก่อนครับว่าเริ่มจากนะครับด้านบนเลยเว็บแคมนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับมาพร้อมกับความละเอียดถึง 1080p เลยทีเดียวเว็บแคม 1080p แล้วนะครับหน้าจอ 17.3 นิ้วนะครับความละเอียดก็แน่นอนครับ 1080p เช่นกันนะครับ 1920x1080 นะครับก็ให้พื้นที่ในการทำงานนะครับในระดับเดียวกับเดสก์ท็อปหน้าจอ 24 นิ้วเลยทีเดียว ต่อมาครับลำโพงนะครับแน่นอนครับว่าในความเป็นเครื่อง Workstation นะครับลำโพงเนี่ยต้องดีสำหรับคนที่ใช้งานในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับอาจจะต้องการฟังของ Dyna Audio ครับผมต่อมาครับคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับคีย์บอร์ดจาก Steel Series นะครับซึ่งเพื่อนๆถ้าเกิดเคยใช้งานจะทราบเลยนะครับว่าคีย์บอร์ด Steel Series เนี่ยเป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดที่ดีที่สุดของโลกคอมพิวเตอร์เลยทีเดียว นะครับจากการออกแบบนะครับมาจากภายนอกภายในแล้วสิ่งที่สำคัญเลยนะครับของเครื่อง Mobile Workstation นะครับผมคิดว่าจะต้องเป็นสเปคของตัวเครื่องแน่นอนครับเพราะว่าสำหรับลูกค้าแหละครับหรือว่าท่านที่สนใจ นำเครื่องไปใช้งานนะครับก็ต้องดูเรื่องของสเปคเป็นหลักนะครับ MSI WT72 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแน่นอนครับกับ Intel Core i7 นะครับ 4720HQ นะครับซึ่งมี core ทั้งหมดถึง 4 core ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับกับการจำลอง core นะครับหรือว่า Hyper Threading นะครับเท่ากับมี 8 Logical Core นะครับที่ตัวระบบจะเห็นนะครับความเร็วครับสัญญาณนาฬิกาถึง 2.6 กิกะเฮิรตซ์นะครับโดยสามารถ Turbo Boost นะครับไปได้ถึงสูงสุดถึง 3.6 กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวเรียกได้ว่าแรงไม่แพ้ เครื่องตั้งโต๊ะนะครับต่อมาครับเรามาดูกันที่ หน่วยความจำของตัวเครื่องนะครับหรือว่า RAM นั่นเองครับจัดมาให้ถึง 32 กิกะไบต์เลยทีเดียว แน่นอนครับว่ามากกว่า PC ทั่วๆไป เรียกว่า 3-4 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับจาก RAM นะครับเราไปที่ เรื่องของ storage นะครับหรือการเก็บข้อมูล เจ้า WT72 นะครับ ใช้ SSD นะครับแบบ M2 ขนาดความจุ 256 กิกนะครับถึง 4 ลูกด้วยกันโดยทำงานในโหมดของ RAID 0นะครับเรียกได้ว่าความเร็วนี่เร็วฟ้าผ่า เลยทีเดียวนะครับอีกทั้งนะครับยังมีฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์นะครับแบบขนาด 2.5 นิ้วนะครับเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับอีก 1 ลูกโหเรียกได้ว่าเก็บข้อมูลได้จุใจแน่นอนครับได้ทั้งความเร็วได้ทั้งความจุนะครับ2ใน 1 กับเครื่องนี้ครับ WT72 ต่อไปครับด้วยความที่เป็น Mobile Workstation นะครับจุดเด่นเลยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัวของ Quadro นั่นเองนะครับ WT72 นะครับมาพร้อมกับ Quadro K4001M นะครับ K4001M นี้มีจุดเด่นเลยนะครับที่ CUDA Core CUDA Core มีถึง 1,152 CUDA Core มาพร้อมกับ RAM GDDR5 ถึง 4 GB เฉพาะ K4001M ตัวนี้ครับ เทียบเท่ากับการ์ด Quadro ของเครื่อง Desktop ของเครื่อง Workstation ที่เป็น Desktop เลยทีเดียวเรียกได้ว่า WT72 ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานในระดับเดียวกับ Workstation ที่เป็น Desktop แต่คุณสามารถยก WT72 ตัวนี้ไปทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หลังจากที่ผมพูดนะครับ present ตัว WT72 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ หรือว่าในเรื่องของสเปคนะครับที่ติดตัวมา แต่แน่นอนครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ใช้งาน Mobile Workstation นะครับในการทำงานนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับก็คือผลงานนะครับที่จะได้ออกมาจากเจ้าเครื่องเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่สเปค ไม่ใช่การออกแบบหรอกครับ แต่คือผลงาน แน่นอนครับว่าวันนี้ครับนอกจากการมาแนะนำตัวสินค้าแล้ว เรามาพร้อมกับผลการทดสอบของ WT72 เครื่องนี้ ไปรับชมกันได้เลยครับ จากที่เพื่อนๆชมจบไปครับก็เป็นผลการทดสอบของเจ้า WT72 ตัวนี้นั่นเองนะครับ จากผลทดสอบนะครับก็จะเห็นว่าด้วยคะแนนนะครับรวมถึงการใช้งานต่างๆนะครับของเจ้า Mobile Workstation เครื่องนี้นะครับจะเหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปทำงานนะครับในระดับกลางถึงระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากประสิทธิภาพของเครื่องนะครับรองรับงานหนักอย่างไม่มีปัญหาเลยทีเดียว แต่ก็มาพร้อมนะครับกับน้ำหนักของเครื่องที่ มีน้ำหนักที่มากสักระดับหนึ่งรวมไปถึงนะครับ แน่นอนครับว่าราคาค่าตัวของเจ้าเครื่องนี้ก็มีราคาค่าตัวที่อยู่สูงพอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมนะครับรับรองได้ว่าสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการการใช้งานในเรื่องของ Workstation นะครับการทำงานแบบเครื่อง Workstation เลย แต่เป็นการทำงานนอกสถานที่ได้นะครับ ไม่ว่าเป็นที่ใดบนโลกใบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเจ้า MSI WT72 Mobile Workstation เครื่องนี้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของท่านอย่างแน่นอนครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทดสอบนะครับเจ้า WT72 ตัวนี้หรือว่า Mobile Workstation รุ่นอื่นๆนะครับของทาง MSI รวมไปถึงนะครับเครื่อง Workstation นะครับรุ่นต่างๆนะครับการ์ดจอ Quadro ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาทดสอบด้วยตัวท่านเองนะครับได้ที่ Deva Natural ที่สุขุมวิท 101/1 ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆครั้งหน้าจากทาง Deva Natural ครับ สวัสดีครับ
เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก